สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน ปตท. หงสาครับ ดู ปตท. สุดยอดนะครับ มีทั้งอเมซอนด้วย บรรยากาศหน้าปั๊ม เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูครับผม นี่คือบรรยากาศหน้าปั๊ม ปตท. ครับ และนี่คือปั๊มของเรา ตอนนี้ทีมงานของเรากำลังแวะอเมซอนจ้ะ ทีมงานของเราครับ อิริยาบถพักผ่อน